โอ้โหนะครับเดินไกล
น้ำอะไร
เดี๋ยวเลี้ยงน้ำลำไยเพื่อนๆหน่อย ทีมงานทีมงาน
น้ำลำใหญ่
ทีม น้ำลำไยอร่อยๆนะครับ ไม่ค้าไม่ค้า เย็นเหนื่อยนะครับยังอีกไกลยังอีกไกลได้น้ำแล้วนะครับ เพื่อนของเราคนละแก้วคนละแก้ว โอ้โหน้ำลำไยหมดนะครับได้สามแก้วไม่เป็นไรก็มีชาเย็นชานมเย็นนะครับ ก็ได้กิน อีละกันอีละกันนะครับทีมงาน เย็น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  เดี๋ยวชิมก่อนอร่อยไหม
Banyak.
อืม หวานเจี๊ยบนะครับน้ำลำไยแม่ค้าคนสวย
เอาจริงเหรอ
เดี๋ยวได้คนละถุงนะครับโอ้โหมีเจ้าโชคมาด้วยวันนี้ <laughs> ทีมงานไปเดี๋ยวปฏิบัติภารกิจกันต่อนะครับ
เราไปกันต่อ
ยังอีกไกลเลย ขึ้นเขานะครับ หนทางยังอีกยาวไกลนะครับ เดินมากัน พอเหนื่อยนะครับก็ เลี้ยงเพื่อนๆสักหน่อยนะครับ การปฏิบัติภารกิจก็ประมาณนี้นะครับเดินไปเรื่อยๆนะครับยังอีกไกลเพราะเราเดินตาม ภูมิประเทศนะครับ เดี๋ยวก็เข้าป่าขึ้นป่าขึ้นเขานะครับงานของเราก็เยอะทั้งพบปะอะไรด้วยประมาณนี้ ครับนี่ก็หลังจากนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะพักแล้วก็เดินขึ้นเขานะครับ นู่น หุบเขาที่สูงชันนะครับ